สวัสดีครับ พบกับรายการ UNT บอกต่อ ผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ background ด้านหลังดูให้ดีครับ เกี่ยวกับเรื่องศูนย์บริการครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ อยากจะรู้เกี่ยวกับข้อมูลของการใช้รถนะครับ ว่าเอ๊ะรถใหม่เนี่ยซื้อไปมันมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างเยอะแยะหมดเลย หรือว่ารถใหม่ที่เราส่งมอบไปเนี่ยนะครับเวลารับรถไปเนี่ยมันมีสมุดเล่มดำๆอยู่เล่มหนึ่งเล่มนี้อยู่ในรถเนี่ยมันมีอะไรเป็นสิทธิพิเศษรายละเอียดมันเยอะมาก detail มันเยอะมาก เดี๋ยวจะต้องมีน้องๆ ซี อาร์ สาวสวยของผมครับมาคอยแนะนำสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้ครับอ่ะงั้นเรามาพบน้องกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับน้อง ซี อาร์ แล้วเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
นี่ค่ะ ก็หนูนะคะพรนิพาเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์บริษัทอีซูซุอึ้งง่วนไตนะคะ
น้องกุ๊กนะ
ค่ะน้องกุ๊กค่ะ
ขออนุญาตเรียกน้องกุ๊กนะครับน้องกุ๊กมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องรถใหม่ลูกค้าเนี่ยอยากจะรู้ว่าเราออกรถใหม่ไปเนี่ยสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้เนี่ยมีอะไรเยอะไหมถามคำนี้ก่อน
เยอะไหมก็เยอะนะคะ ยิ่งเป็นรถตัวใหม่ด้วยยิ่งเยอะ แล้วก็เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ถ้าเวลาที่เราออกรถคันหนึ่งมันจะมีเล่มดำๆนี้ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะพี่
อ่าเอาดึงมาก่อนนะจะมีกุญแจหนึ่งดอกอันนี้กุญแจสำรอง
ใช่ค่ะกุญแจสำรองค่ะค่ะ
ทีนี้ในส่วนนี้ครับสมุดนี้อันนี้คือคู่มือใช้รถ
ใช่เป็นคู่มือใช้รถฉบับเต็ม เพราะว่ามันจะมีบอกถึงในส่วนของพวกระบบพวกสัญญาณไฟโชว์ที่ลูกค้าไม่ทราบเลยหลายเยอะแยะเลย
นี่ไงนี่ไงเขาจะมีขีดบอกด้วย
ดู อ่าใช่ค่ะ
อ่าถัดมาอันนี้คำแนะนำเพิ่มเติม
อันนี้ก็จะเป็นคู่มือฉบับย่อ
สำคัญสำคัญ
ใช่ค่ะ จะเป็นเนื้อหาสำคัญที่เวลาเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวอันนี้โอ้นี่มีวิทยุคู่มือการใช้วิทยุ
ส่วนนี้เป็นคู่มือการใช้วิทยุเพราะว่าเป็นรถรุ่นใหม่แล้ววิธีการใช้งานก็ไม่เหมือนกัน
เยอะมากอะเยอะมากอะอันนี้คู่มือรับประกัน
แล้วก็อันนี้เป็นสมุดการรับประกันนะคะ หลักๆเลยเล่มตัวนี้จะเป็นหลักสำคัญที่สุดเลยในในสำหรับกระเป๋าเล่มสีดำตัวนี้นะคะ
เขาเรียกว่าเป็นคูปอง
เป็นคูปองการเข้าเช็คระยะ ตัวนี้นะตอนนี้เริ่มมีการเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้แล้ว เดี๋ยวหนูจะบอกอีกทีนึงว่าเราจะยุบจากสมุดเล่มเนี้ยค่ะ
อ่า
ไปอยู่ในโทรศัพท์ได้ยังไง
ไอ้ย่าอ๋อนี่นี่นี่
เนาะ โอเค
แล้วก็อันนี้ที่ผมชอบเรื่องของสิทธิประโยชน์
ก็เล่มตัวนี้นะคะ จะมีไปติดให้กับสมุดรับประกันลูกค้าทุกท่านเลยที่ออกรถไปทุกรุ่นมีให้หมดเลย ตั้งแต่รถที่เอาเริ่มออกรถไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้า ขึ้นไปเนาะมีทั้งหมดหกส่วนด้วยกันนะคะ หลักๆ อย่างแรกเลยอ่ะหน้าที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นเหตุผลดีๆนะคะ ที่ลูกค้าควรรู้นะคะ มันก็จะมีในส่วนของหนึ่งเลยส่วนลด
ส่วนลด
นะคะสองอ่าการบริการที่ทันใจ
รวดเร็วด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นความมั่นใจของพนักงานศูนย์บริการ แล้วก็สี่ก็จะเป็นในส่วนของอะไหล่ที่ไม่แพงนะคะ
ไม่แพงนี่
เดี๋ยวอันนี้หนูมาเจาะให้ว่าทำไมถึงบอกว่าไม่แพงเนาะแล้วก็มีในส่วนของการรับประกันที่สบายใจ
นี่แหละสำคัญ
เพราะว่าปกติเรารับประกันตัวรถตัวนี้ก็สามปีแสนกิโล แต่ตอนนี้มีการเพิ่มขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวอธิบายลงลึกให้อีกทีหนึ่งเนาะ
อ่าแจ๋วเลย
แล้วก็อันที่หกนะคะ เป็นอะไหล่แท้นะคะ
อะไรแท้
มาคุยกันว่าอะไหล่แท้แท้ยังไง
อ่ามาเรามา detail คนละ
ได้ค่ะอ่ะงั้นอย่างแรกเลยเนาะ
ทีละเลยเนาะคุณผู้ชมครับตามมาเรื่อยๆเอาส่วนลดก่อนส่วนลดมันเป็นไงครับส่วนลด
อ่ะส่วนลดนะคะ ก็ส่วนลดตัวนี้นะคะ อ่า ปกติถ้าลูกค้าอะไรอ่าลูกค้าเก่าๆจะรู้อยู่แล้ว สำหรับลูกค้าใหม่อันนี้จะไม่รู้เลยว่าเราให้อะไรกับลูกค้าบ้าง แรกๆเลยค่ะ ส่วนลดการเข้าเช็คระยะเนาะ อันนี้หนูจะมี ฟรีในส่วนของส่วนลดนะคะ ค่าอะไหล่ค่าแรงนะคะ ที่ลดให้กับลูกค้ามีทั้งหมดให้ห้าใบเหมือนกัน และในแต่ละใบจะมีลงบอกให้อยู่แล้วว่าลูกค้าได้ส่วนลดแต่ละใบเท่าไหร่
ไอ้ห้าใบเนี้ยเราต้องเข้าเช็คศูนย์ทุกๆกี่กิโลก่อนอันดับแรก
ก็ห้าใบก็คืออย่างแรกเลยทุกๆหกเดือนหรือหมื่นกิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
อ่า หกเดือนหรือหมื่นกิโล
ใช่ค่ะ
แกะเข้าไปอีกครับว่ากลุ่มลูกค้าที่วิ่งทุกวันเนี่ยเลขกิโลเยอะๆอันนี้ระยะกิโลได้อยู่แล้วถูกไหม
ก็ ใช่ค่ะ ถึงหมื่นโลเร็วกว่า แต่ถ้าสำหรับรถที่ใช้น้อยนะคะ ที่เลขกิโลไม่ถึงเนี่ยก็ต้องเข้าตามระยะเดือนเนาะทุกๆหกเดือน
ประเภทประเภทลูกค้าที่มีรถหลายคัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้เลขกิโลก็ไม่ถึงถูกไหม
ใช่ก็ต้องต้องเน้นเข้าตามระยะเดือนเป็นหลักหมื่นกิโลหรือหกเดือนแรกจะใช้หนึ่งใบนะคะหรือแล้วก็นับจากวันที่ลูกค้าเข้าล่าสุดอะค่ะ
เอาเดือนเป็นหลัก อ่า ครับ
ไปอีกทุกๆหกเดือน
อ๋อ
เราฟรีให้ทั้งหมดห้าครั้ง
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ หรือถ้าเป็นหกเดือนก็หกเดือนปีหนึ่งปีครึ่งสองปีสองปีครึ่งนะคะ
อ๋อแปลว่าห้าใบนี้เนี่ยมูลค่ารวม สี่พัน บาทเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แปลว่าฟรีค่าแรงเลย
ใช่ค่ะฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ให้ด้วย เพราะอะไหล่บางตัวเราก็มีส่วนลดให้ด้วยเหมือนกัน
ถัดมาถัดมา
ก็ถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของความทันใจนะคะ ความทันใจตรงนี้ก็คือเวลาการนำรถเข้าเช็คระยะนะคะ ก็จะเป็นตอนนี้ค่ะ เราก็จะเป็นช่างการทำงานสองคน
จ้ะ
เหมือน Super Fast Service ใช้เวลาในการทำงานอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นาที หกสิบ นาทีตรงนี้จะรวมกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ลูกค้าออกรถจนลูกค้าจะกลับบ้าน ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นรวมถึงการล้างรถให้ด้วย
โหล้างรถด้วยภายในหนึ่งชั่วโมง
เนาะ ใช่ค่ะ
นี่เขา confirm เลยนะว่าเสร็จในหนึ่งชั่วโมงด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการตรวจของศูนย์บริการจริงๆไม่ใช่แค่ถ่ายน้ำมันเครื่องที่เราเห็นทั่วๆไปเนาะ
ใช่เรามีเช็คอย่างอื่นให้ด้วยนะคะนะคะรวมถึงทั้งเป็นการเช็ค
ถูกต้องถูกต้อง
สามสิบ รายการอะไรให้ด้วย แล้วก็สภาพห้องเครื่องนะคะ หรือช่วงล่างเราก็ตรวจเช็คให้เหมือนกัน
โอ้เยี่ยมเลยละเอียดส่วนถัดไปครับมั่นใจ
ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของความมั่นใจของพนักงานช่างโดยตรง เพราะว่า
ทำไมถึงต้องมั่นใจอ่ะ
พนักงานช่างตรงนี้ค่ะ เรามีการอบรม มีการส่งพนักงานช่างของแต่ละแผนกอะค่ะ เข้าไปอบรมด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถเล็กรถใหญ่นะคะ เข้าไปอบรมที่ตีเพชรวิภาวดีนะคะ
สำนักงานใหญ่เลย
ใช่ค่ะสำนักงานใหญ่
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอีซูซุทั่วประเทศช่างเวลาที่อยู่กับเราเนี่ยเขาจะต้องว่ามีการพัฒนาบุคลากรคืออย่างนี้ครับเขาจะต้องเรียกว่าอยู่ระดับหนึ่งเสร็จก็ต้องส่งไปอบรมเป็นช่างใหม่ก่อนนะหลังจากนั้นไปสอบช่างชั้นต้นพอสอบชั้นต้นเสร็จปุ๊บกลับมาทำงานก่อนสักพักหนึ่งก็ไปสอบระดับสองเป็นช่างชั้นกลาง
พัฒนา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีการแบ่งอีกช่างชั้นกลางหนึ่งช่างชั้นกลางสองมันจะมีหัวข้อ่เต็มหมดเลยเนาะ
ใช ใช
โห่แล้วก็เสร็จแล้วถึงจะกลับมาทำงานสักระยะหนึ่งไปอบรมช่างชั้นสูงชั้นสูงไม่มีหนึ่ง สอง สาม สี่
ใช่ค่ะ
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยกว่าจะจบชั้นสูงของอีซูซุเนี่ยใช้เวลาเกือบสิบปี
เวลารถที่เรามีการออกใหม่เรื่อยๆ เราก็ส่งพนักงานเข้าไปอบรมใหม่เรื่อยๆเหมือนกัน ทุกอย่างที่อีซูซุมีการออกแบบใหม่ขึ้นมา เราก็ส่งช่างไปอบรมตลอด
ถึงถามว่าทำไมถึงใช้คำว่ามั่นใจกับเราได้นี่
ใช่
อ่ะหัวข้อถัดไปกันดีกว่าครับไม่แพงหัวข้อนี้โอ้โหขึ้นประเด็นนี้แบบสุดยอดเลยนะ
ใช่ค่ะ
แทงใจดำมากเลยอะ
ถูกต้องค่ะทำไมเราถึงใช้คำว่าไม่แพง เพราะว่าเรามาเปรียบเทียบอะไหล่ตามท้องตลาดกับศูนย์บริการ บอกได้เลยว่าไม่ต่างกัน แต่ว่าทำไมของศูนย์เราถึงใช้คำว่าไม่แพง เพราะตอนนี้เรามีอะไหล่ทางเลือกให้กับลูกค้า
คุณผู้ชมครับอย่างนี้อะไหล่เนี่ยมันจะมีอย่างนี้ถ้าอะไหล่อะไหล่ชิ้นที่หนึ่งเนี่ยที่ผลิตออกมาจากรถป้ายแดงเลยเขาเรียกอะไหล่โรงงาน
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นโรงงานผู้ผลิตถูกไหม
ใช่
แต่ทีนี้คำว่าอะไหล่ที่เราแกะมาทีคือเป็นเป็นอะไหล่ของตรีเพชร
ใช่ค่ะ เป็นของตีเพชร
อ่า ตรีเพชรทำเอง
ใช่ค่ะ
ผลิตเองให้กับรถรุ่นนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็เป็นแบรนด์ตีเพชรเองโดยตรง
อ่า มีก็ถูกดิ
ถูกกว่าค่ะ จะถูกกว่ากันก็ประมาณเกือบร้อยกว่าบาท ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ จากอะไหล่ตัวหนึ่งสมมติกรองอากาศนี่เห็นผลเลยนะ
กรองอากาศก็ถ้าเป็นอะไหล่ที่มาจากติดรถอยู่แล้วค่ะ ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท แต่ถ้าเป็นอะไหล่แท้ที่เป็นของตีเพชรเองนะคะ
ตรีเพชร
ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ต่างกันร้อยกว่าบาทนะคะใช่
แล้วรับประกันไหม
รับประกันเหมือนกันค่ะ หกเดือนหมื่นกิโลเหมือนกัน
อ่า อะไหล่ที่เปลี่ยนจากอีซูซุไปรับประกันหกเดือนหมื่นโล
ใช่ค่ะและรับประกันงาน้ซ่อมให้ด้วยว่าเราเปลี่ยนอะไรไปแล้ว
โอ
เกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับอะไรที่เปลี่ยนไป เราก็รับประกันงานซ่อมให้เหมือนกัน
นี่
เนาะ
ดูสิเขารับประกันขนาดนี้จะไปไหนอีก
ใช
โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะโอเคมาหัวข้อถัดไปหัวข้อเรื่องของสบายใจ
่ ใช่ค่ะ
วันนี้ทำไมต้องแบบดูต้องใช้คำว่าสบายใจเลยอะ
แล้วก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อนี้จะพูดหลักๆในส่วนของการรับประกันตัวรถก็คือ สาม ปีแสนกิโลที่พูดไปตั้งแต่เริ่มแรกก็คือการรับประกันในส่วนของส่วนลดหนูรับประกันให้ทั้งหมด ห้า ครั้งที่ว่าฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของชี้นำว่าการเช็คระยะแต่ละครั้งอะค่ะลูกค้าได้อะไรบ้าง
อ่า
แล้วก็ลูกค้าได้ส่วนลดเท่าไหร่ ก็ในสมุดเล่มนี้ค่ะ มันจะมีในส่วนของรายละเอียดการบำรุงรักษาตามระยะที่ลูกค้าจะได้อยู่แล้ว
อ่า
ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลจนถึง ห้าหมื่น
นี่
กิโลลูกค้าได้อะไรบ้าง
อ่าเขามีมีตารางบอกเลยนะ
เนาะ ใช่มีตารางบอกแล้วก็รวมถึงว่า หนึ่งหมื่น กิโลลูกค้าต้องทำอะไรบ้าง
ใช่บางคนบอกว่าไม่รู้เลยลูกค้าทำอะไรเนี่ยขับรถมาศูนย์ปุ๊บศูนย์ก็ไปทำเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่หรือบางทีลูกค้าบอกว่าเอ้า รถเสร็จแล้วชั่วโมงเดียวเองทำอะไรบ้าง
เอออันนี้บอกหมดเลยนะนะครับว่าหมื่นโลเปลี่ยนอะไรบ้าง สองหมื่นโลเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วมันมี detail ของตัว Smart Protection
อือฮึ
นะครับมันเกี่ยวโยงยังไงกัน
Smart Protection ตัวนี้นะคะ จะเป็นการยืดการรับประกันของลูกค้าออกไปสำหรับกรณีอันนี้ก็จะเป็นพวกลูกค้าที่รักรถโดยเฉพาะ
ผมผมสนใจไงครับคุณผู้ชมครับที่ผมดูคือมันมีเรื่องของเรารับประกันอยู่แล้วสามปีแสนโลแต่ที่กำลังจะให้น้องกุ๊กเขาอธิบายเนี่ยว่าทำไมมันถึงมีการรับประกันห้าปีด้วย
เนาะ
รับประกันเจ็ดปีด้วย
ก็การรับประกันตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลย ห้าปี
เอาทีอย่างอ่ะห้าปีทำไงให้ให้ได้ห้าปี
อ่ะ ห้าปีแสนกิโลนะคะ ก็คือลูกค้าก่อนที่จะหมด สาม ปีแสนกิโลอะค่ะ ถ้าลูกค้าอยากต่อประกันตัวนี้เราก็ต่อให้ แค่ต่อยืดออกไปจาก สาม ปีแสนกิโลเป็น ห้า ปีแสนโล อันนี้สามารถแจ้งกับทางพนักงานรับรถได้เลย ว่าเราจะขอต่อประกันตัวนี้ค่ะ
เกิดวันนึงพี่ขับรถอีซูซุเนี่ยไปเข้าศูนย์อื่นบังเอิญไปต่างจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยมันขึ้นระบบไหม
ขึ้นให้หมดนะคะ จะลิงก์ถึงกันว่าลูกค้ามีรับประกันยืดจาก สาม ปีแสนกิโลไปเท่าไหร่ ในส่วนของค่าใช้จ่าย การซื้อรารับประกันตัวนี้แต่ละรุ่นจะไม่เท่ากันระหว่างกระบะนะคะกับ
ไม่เข้ากันด้วย
มิว เอ็กซ์ ค่าใช้จ่ายจะแตกต่างกัน แต่ว่า ตรงนี้มันจะมีจะมีส่วนลดในอีกระยะหนึ่งที่ว่ามันจะมีส่วนลดค่าใช้จ่ายลงไปอีกนะคะเวลาซื้อต่อ
มีรถด้วย
นะคะ การซื้อต่อตัวรถอะไรพวกนี้มันจะเป็นการโอนสิทธิ์ให้ลูกค้าได้
แล้วเจ็ดปีล่ะ
ก็คืออันนี้เหมือนกันการรับประกันใกล้เคียงเหมือนกันกับการรับประกัน ห้า ปีแสนกิโล แต่อันนี้มีการยืดออกไปอีก แต่ว่า เจ็ด ปีแสนหกจะซื้อได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าซื้อ ห้า ปีแสนโลไปแล้ว แล้วก็ใกล้จะหมด
อ๋อ
ห้า ปีแสนกิโลประมาณเดือนหรือ สอง เดือนก็มาซื้อต่อได้
อ๋อสมมติพี่ใจร้อนนะซื้อเจ็ดปีเลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอะไหล่บางตัวมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆหนึ่งปีอยู่แล้ว
อ๋อก็เลยให้เอาทีละ step
ใช่ค่ะ
ถามใหม่ออกรถปุ๊บซื้อเลยทีเดียวจบเลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะออกรถออกรถซื้อได้เลยไหม
ไม่ได้อีก
ก็จะซื้อได้ก็จะคือการรับประกัน ห้า ปีแสนโลเท่านั้น
ซื้อเลยไงพี่พี่ซื้อห้าปีอ่ะซื้อได้ไหม
ซื้อได้ออกรถซื้อได้เลยค่ะ
อ๋อได้ด้วย อ๋อไม่จำเป็นว่าใกล้จะหมดสามปีแสนโลกลัวลืมไง
ใช่ใช่ซื้อซื้อก่อนได้เลย ห้า ปีแสนกิโล แล้วพอใกล้หมดแล้วเดี๋ยวจะมีพนักงานเตือนอีกทีนึง
สมมติรถผ่อนไฟแนนซ์ผ่อนห้าปี
ค่ะ
แล้วต้องการซื้อเลยให้รับประกันยังท่านผ่อนหมดเลยพร้อมกันเลยซื้อเลยนะได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะได้แต่อันนี้จะเป็นในส่วนของถ้าเป็นไฟแนนซ์ที่สามารถซื้อได้เลยจะเป็นของกรุงเทพลิสซิ่งที่เขารองรับกับเรา
เออจริงอ่ะ กำลังบอกว่าเข้าไปในไฟแนนซ์ได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าถ้าลูกค้าผ่อนกับไฟแนนซ์ที่เป็น ตีเพชรลิสซิ่งอะค่ะเขาจะขายตรงนี้ให้ลูกค้าเลย
อ่ะ
เขาจะถามลูกค้าเลยว่าลูกค้าสนใจไหม ถ้าลูกค้าสนใจ้สามารถซื้อตอนออกรถได้เลย
โอ รออะไรรออะไรผ่อนหมดรถยังประกันอยู่เลยสุดยอดเลยเฮ้ยหัวข้อนี้ชอบชอบมาหัวข้อสุดท้ายแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อะไหล่แท้มันเกี่ยวโยงอะไรกับตัวไอ้ไม่แพงเมื่อกี้เปล่า
ก็
อ่า
ถามว่าเชื่อมโยงกันไหมเชื่อมโยงกันนะคะเพราะว่าอะไหล่แท้ก็คือเหมือนกับว่าเราลดราคาอะไหล่ลงมาให้ลูกค้านะคะ
มันยังไงครับ
จากปกติที่เป็นอะไหล่ติดรถมาที่ราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตีเพชรเอามาผลิตใหม่เพื่อให้ราคามันซอฟต์ลง
อะไหล่แท้เนี่ยลูกค้าชอบคิดเสมอว่าอะไหล่แท้เนี่ยมันแพง
ใช่ เราก็เลยเกิดว่ามีทางเลือกให้กับลูกค้า อยากใช้อะไหล่แท้จริงๆที่เป็นอะไหล่ของศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่านี่แหละ อ่า
เราก็ขายให้เป็นอะไหล่แท้ก็ในราคาที่สูงก็ได้ หรือสำหรับลูกค้าที่ไม่ไหวเรื่องค่าใช้จ่ายบ้างอะไรบ้าง
อืม
เราก็ใช้อะไหล่ที่ซอฟต์ลงมาเพื่อขายให้กับลูกค้า
อ่าเหมือนที่น้องกุ๊กบอกไปเมื่อกี้คืออะไหล่ตีเพชร
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นอะไหล่ตีเพชร
นะเขาเรียกตีเพชร เนี่ยในหัวข้อนี้หน้านี้ชอบมากเลยตรงนี้มันจะมีหัวข้อ detail ของว่าเอ๊ะทำไมมันมีสิทธิพิเศษอะไหล่มีลดด้วยนะมีมี สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หน้านี้คืออะไรเออ
สำสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ Isuzu Excellency Club ที่เราเอามาเล่นกับลูกค้าเหมือนเป็นการรับประกันลูกค้าไปในตัว แล้วก็รับประกันในส่วนของอะไหล่มีการเพิ่มระดับว่าเวลาลูกค้ารถถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆหกเดือนนะคะ เราจะมีการเพิ่มระดับให้กับลูกค้า
อืม
พอ หก เดือนลูกค้าเข้ามาขั้นต่ำเลยจะเป็นระดับบอลก็คือลูกค้าเข้าติดต่อกันทุกๆหกเดือนสามครั้งขึ้นไปนะคะ มันก็จะมีส่วนลดในส่วนของตัวแบตเตอรี่คือสามครั้งขึ้นไปก็คือปีครึ่งแล้วเนาะพี่นพ
เออหมื่นโลสองหมื่นโลสามหมื่นโล
ใช่ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวแบตเตอรี่ ตรงนี้เราก็มีส่วนลดให้กับลูกค้าในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วย อันนี้เราให้ส่วนลดที่เยอะกว่าตามท้องตลาดทั่วไป
แล้วอย่างนี้มีมีอะไรรับประกันไหมว่าพี่ได้เป็นระดับนี้มันมีหลายระดับมากเลย
ข้อมูลตรงนี้ค่ะ สามารถเช็คได้ผ่านจากผ่านทางมือถือ
มือถือเลย
นะคะใช่ใช่นะตอนนี้เราสามารถเช็คผ่านมือถือได้แล้วว่ารถลูกค้านะตอนนี้อยู่ในระดับใด
ก็เรียงตามลำดับนี้เหรอ
ใช่ค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดเลเวลนะคะ
มีอะไรบ้าง เจ็ดเลเวล
ก็จะมีบรอนซ์ที่เข้า สาม ครั้งขึ้นไป
สามครั้งติดกัน
Silver ที่เข้า ห้า ครั้งขึ้นไป
ห้าครั้งขึ้นไปเป็น Silver แล้ว
ใช่ แล้วก็จะมีเข้า เจ็ด ครั้งขึ้นไปจะเป็น Silver Plus
Silver Plus ด้วยโอ้โหมี Silver Plus ด้วยเจ็ดครั้งแล้วอ่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีเก้าครั้งขึ้นไปก็จะเป็น
ไม่พอเข้าไปอีก
Gold
เก้าครั้งเป็นโกแล้วนะเป็นโกนะ
นะคะ ใช่ แล้วก็มี สิบเอ็ด ครั้งขึ้นไปเป็น Gold Plus แล้วก็มีเข้า สิบสาม ครั้งขึ้นไปเป็นแพลตินัม
แพลตินัม
เข้า สิบห้า ครั้งขึ้นไปเป็น Platinum Plus
อ่ะสิบห้าครั้งไปแล้วนี่คือเป็นแพลตินัม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่คือจริงๆก็ไม่ไม่อยากให้ลูกค้าขาดระยะในการเข้าสู่ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าในแต่ละระยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Silver Gold หรือ Platinum ตัวนี้นะคะ
จ้ะ
ส่วนลดอะไหล่บางตัวนะคะ เรามีให้ถึงอย่าง Silver เองอะค่ะ ส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นอะไหล่ทั้งหมด ห้า กลุ่ม อย่างแรกเลยในส่วนของกรองน้ำมันเชื้อเพลิง
อ๋อนี่ไง
แล้วก็จะมีในส่วนของใบปัดน้ำฝนสายพาน แล้วก็จะมีในส่วนของระบบคลัตช์ตรงนี้เราให้ส่วนลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์หรือจะเป็นในส่วนของระดับ Gold ขึ้นไปลูกค้าหมดระยะการรับประกันไปแล้วแน่นอน สามปีแสนโลเนาะแต่เราก็ยังมีในส่วนของการรับประกันในส่วนของช่วงล่าง
ใช่ สามปีแน่นอน
หรือในส่วนของโช้คนะคะ ถึงให้ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อ๋อระบบช่วงล่าง ยี่สิบดีกว่ายี่สิบ
ก็จะเป็นในส่วนของระดับของ Platinum กับ Platinum Plus ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นในส่วนของระบบใช้ชาร์จหรือมอเตอร์สตาร์ท
ไดชาร์จมันเป็นอุปกรณ์ที่ต้องเสียอยู่แล้วอะ
ใช่ใช่
ใช้ไปเรื่อยๆมันก็เสียอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ระบบทำความเย็น ปกติแอร์เรารับประกันแค่ สาม ปีแสนกิโล
ใช่ใช่ปกติแอร์รับประกันก็แล้วแล้วกันนะปกติ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของพวกซ่อมหัก ซ่อมหนักตรงนี้คือพวก overhaul เครื่อง แล้วก็จะมีในส่วนของระบบหม้อน้ำหรือระบบหล่อเย็น
เอาเป็นว่าตั้งแต่ไล่มาเนี่ยครอบคลุมทั้งคันรถ
ถูกต้องค่ะครอบคลุมทั้งคันรถ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้มีอยู่ประโยคหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยที่บอกว่าเอาเข้าไปในมือถือเนี่ยมันแปลว่าอะไร
มันก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันในส่วนของ My Isuzu นะคะ มันจะเป็นการโหลดผ่านเข้าผ่านพวก Google เพื่อลงเข้าไปในมือถือ
ได้ทั้งระบบ iOS และ Android
ใช่ค่ะ ได้ทั้งสองระบบเลย มีการแจ้งเตือนให้ด้วยนะ จะมีการแจ้งเตือนการนำรถเข้าเช็คระยะให้ด้วย ว่าตอนนี้ค่ะลูกค้าถึงกำหนดเช็คระยะแล้ว
เราคุยกับเขาได้ไหม
ได้แชทผ่านระบบ
ได้ด้วย
ได้
งั้น
นะคะ
พี่นัดหมายอยู่บ้านเลยนัดหมายพรุ่งนี้เอารถเข้าผ่านแชทมาเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาจริงดิไม่ต้องโทรไม่ต้องหาคนรับสายไม่ต้องแล้วนะ
ไม่ต้องแล้วใช่ หรือถ้าเวลารถไปต่างจังหวัดแล้วปรากฏว่าอยากทราบว่าเออเวลาเจอสัญญาณไฟโชว์หรือรถมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห อ่ะ
อยากคุยกับศูนย์โดยตรง เราสามารถใช้ผ่านมือถือ สามารถส่งรูปให้ศูนย์บริการนั้นๆก็ได้นะคะ
โอ้โห แจ๋วเลยแจ๋วเลยเป็นไงล่ะเทคโนโลยีเรางั้นข้อข้อมูลที่เยอะขนาดนี้ดีขนาดนี้เนี่ยอย่าลืมโหลด
โหลด My Isuzu ใช่ค่ะ
My Isuzu อ่า
ลงแอปมือถือได้เลย สามารถลงได้ทั้งสองระบบเลย แล้วก็วิธีการทำไม่ยากด้วย
คือถ้ายุ่งยากนะหรือว่าไม่ถนัดเอารถมาเข้าศูนย์เป็นไงครับให้น้องทำได้ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่พันเดี๋ยวจะมีทางน้อง ซี อาร์ เขาจะดูแลให้นะคะ
คือจริงๆมันมี detail ลึกกว่านี้อีกนะอยากจะรู้ไงครับว่าคือจริงๆอ่านแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่คลิปนี้นี่ทำให้พี่กระจ่างจริงๆโอ้นี้ได้สิทธิประโยชน์เนี่ยได้เห็นจริงๆนะน้องกุ๊ก
เออใช่ค่ะ
ข้อมูลเยอะมาก
เยอะค่ะ ข้อมูลเยอะ
อย่างที่บอกว่าถ้าเราคุยกันจริงๆเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมันเป็นชั่วโมงนะ
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เลยตัดตอนเป็นเอาแค่ ที่ใจความสำคัญแล้วกันมาให้เนาะ
ใช่ค่ะเอาเอาเน้นหลักๆเลยว่าลูกค้าต้องรู้อะไรบ้างเนาะ
อยากฝากไว้ครับอยากจะให้ทุกท่านเอารถเข้าศูนย์ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ให้มืออาชีพอย่างเราตรวจสอบดีกว่าเอ้าช่องทางการติดต่อดีกว่าตรงนี้ครับอ้าวตามมานะครับเยอะแยะมากมายนะครับไว้คลิปหน้าเนี่ยจะทำภาคปฏิบัติบ้างดีกว่าอยากจะรู้ว่าเป็นลูกค้าถ้ามาทำยังไงดีไหม
ได้ค่ะได้
น่าสนใจครับอย่างนี้โอเคฝากไว้ด้วยนะครับอีซูซุอึ้งวันไตความวางใจที่ต้องบอกต่อ
ค่ะ ความวางใจที่ต้องบอกต่อ